บทที่ 190 แม้ว่าฝางสวีหลิงจะเอ่ยว่าต้องการสร้างความลำบากให้จ้าวเฉิน แต่เมื่อได้ยินจ้าวเฉินพูดเช่นนี้ว่าสาเหตุที่หกแคว้นล่มสลายเกิดจากการติดสินบนแคว้นฉิน สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกสนใจถึงขั้นสุด นี่เป็นประโยคที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน จึงอยากให้จ้าวเฉินช่วยอธิบายให้เขาฟังสักสองสามประโยค ลีซือหมินทรงประทับอยู่บนบัลลังก์มังกร สายพระเนตรทอดไปยังจ้าวเฉิน แม้แต่พระองค์ที่เป็นจักรพรรดิก็ยังนึกคำตอบเหมือนดั่งจ้าวเฉินมิได้ ลีซือหมินรู้สึกแปลกพระทัยมากว่าจ้าวเฉินจะอธิบายเช่นไร สาเหตุหลักคือการติดสินบนแคว้นฉิน นี่เป็นมุมที่ซับซ้อน มีแค่ความแข็งแกร่งของแคว้นฉินเท่านั้น ที่จะทำให้หกแคว้นล่มสลายได้อย่างสมบูรณ์ จ้าวเฉินจะอธิบายคำกล่าวเมื่อครู่ของเขาเยี่ยงไร แม้กล่าวว่าสาเหตุอยู่ที่การติดสินบนแคว้นฉินจะไม่ใช่ปัญหาใด แต่หากเขามิอาจอธิบายได้ดีพอ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องแพ้อยู่ดี จ้าวเฉินสามารถออกความเห็นชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องในการติดสินบนแคว้นฉินได้ ก็นับว่าโดดเด่นมากพอแล้ว แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังเด็กเกินไป ไหนเลยจะเคยอ่านตำราประวัติศาสตร์มากมายถึงเพียงนั้น ข้าว่าอีกประเดี๋ยวจ้าวเฉินก็คงมิอาจตอบคำถามได้ น่าเสียดาย จ้าวเฉินยังมิทันได้กล่าวสิ่งใด เหล่าขุนนางก็เริ่มถกประเด็นนี้กับขุนนางที่อยู่ข้างๆเสียแล้ว แม้จะรู้สึกได้ว่าจ้าวเฉินค่อนข้างมีความสามารถ แต่ในคำกล่าวกลับไม่เชื่อว่าจ้าวเฉินจะแก้ปัญหาได้ หลี่เฉิงเฉียนที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็เผยให้เห็นถึงสีหน้าเย้ยหยันจางๆ ต่อให้จ้าวเฉินจะมิใช่คนด้อยปัญญาถึงที่สุด แต่ก็มิอาจเป็นคู่ต่อสู้ของฝางสวีหลิงได้ วันนี้จ้าวเฉินคงได้เสียหน้าถึงขีดสุดเป็นแน่ นอกจากแคว้นฉินจะใช้โอกาสเปิดฉากโจมตีแล้ว ก็ยังมีการติดสินบนทั้งน้อยและใหญ่ แม้จะเสียหลายสิ่งหลายอย่างไป แต่เทียบกับสิ่งที่ฉินได้รับ และผู้ที่ได้รับชัยชนะในสงคราม แท้จริงแล้วมีถึง100 เท่า แต่การตายของเจ้าครองแคว้น และผู้ที่ตายให้กับความพ่ายแพ้ของสงคราม ก็มากถึง100 เท่าเช่นกัน ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของแคว้นฉิน และปัญหาใหญ่ของเจ้าครองแคว้น หาได้อยู่ที่สงครามไม่ กล่าวได้ดี ฝางสวีหลิงกล่าวเสียงดัง ปัญหาใหญ่ของหกแคว้นมิได้อยู่ที่แคว้นฉิน แต่อยู่ที่ตัวของพวกเขาเอง บรรพบุรุษอุตส่าห์แหวกโค่นดงหนาม เพื่อครองแม่น้ำ ภูเขา ผืนดิน และพืชพันธุ์ ทว่ากลับถูกชนรุ่นหลังปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับวัชพืชมองไม่เห็นค่า ทันทีที่คนของแคว้นฉินมา พวกเขาก็ยกดินแดนและทิ้งเมืองเพื่อแลกกับความสงบสุข โดยมิได้ตระหนักถึงความทะเยอทะยานกำลังโหมกระหน่ำ ขอเพียงมีเมืองเล็กๆไม่กี่แห่งในปกครองก็พึงพอใจแล้ว การสิ้นชีพของเจ้าแคว้น และผู้ที่ล่วงลับจากความพ่ายแพ้ในสงคราม แท้จริงแล้วก็มีมากถึง100 เท่าเช่นกัน คำพูดนี้กล่าวได้ดีมาก จ้าวเฉิน หากสรุปได้ถึงเพียงนี้ ถ้าเช่นนั้นก็ ฝางสวีหลิงมองจ้าวเฉินด้วยดวงตาเป็นประกาย ฝางสวีหลิงคิดมิถึงเลย จ้าวเฉินจะแสดงความเห็นได้ถึงเพียงนี้ หากมิใช่เพราะได้ยินคำพูดของจ้าวเฉิน เขาเองก็คงคิดมิถึงจุดนี้เช่นกัน ทั้งๆที่หกแคว้นก่อนหน้านี้ไม่มีสิ่งใดที่สู้แคว้นฉินมิได้ ทว่าท้ายที่สุด จ้าวเฉินก็แค่พูดจาเหลวไหล ใต้เท้าฝาง ไม่หากเจ้ากล่าวว่านี่เป็นคำพูดเหลวไหลถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับว่ากำลังสร้างความอัปยศให้กับข้าด้วยมิใช่หรือ ฝางเสวียนหลิงรีบพูดแทรกจ้าวเฉิน จ้าวเฉินผู้นี้มีความสามารถอย่างแท้จริงคิดมิถึงเลยว่าคำถามคลุมเครือเช่นนี้จะมิอาจสร้างปัญหาให้เขาได้ ข้าว่าเมื่อครู่ใต้เท้าฝางคงถูกคำตอบจ้าวเฉินทำให้ตกใจไปแล้วจ้าวเฉินผู้นี้เป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง ฮึฮึข้ายิ่งตั้งตารอคอยบทต่อของตำราเล่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆเสียแล้วสิ คำกล่าวของใต้เท้าฝางเมื่อครู่มิเท่ากับว่ายอมรับให้จ้าวเฉินชนะในสนามนี้แล้วมิใช่หรือ คิดว่าคงมิง่ายถึงเพียงนั้นหรอกกระมัง ระหว่างที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่ก็พบว่าองค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนได้ก้าวออกมาแล้ว เสด็จพ่อเกี่ยวกับสาเหตุในการล่มสลายของหกแคว้นที่จ้าวเฉินเอ่ยมาลูกเองก็มีข้อสงสัยมิทราบว่าลูกจะขอคำชี้แนะจากจ้าวเฉินได้หรือไม่หลี่เฉิงเฉียนเดินมาตรงกลางของท้องพระโรงขณะยกมือคารวะหลี่ซือหมิน องค์รัชทายาทมีข้อบาดหมางอันใดกับจ้าวเฉิน หรือเพียงแค่อยากถามข้อสงสัยในใจเท่านั้น ผู้ใดจะรู้แต่องค์รัชทายาทเป็นผู้มีคุณธรรมมาโดยตลอดคงแค่ถามความสงสัยในใจกระมัง จะว่าไปก็คงใช่องค์รัชทายาทได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณธรรมใต้หล้าต่างก็รู้ดีคงมิสร้างความลำบากให้จ้าวเฉินกระมัง ครั้นเห็นหลี่เฉิงเฉียนก้าวออกมาข้างหน้าแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกเหนือความคาดหมายแต่ก็คิดว่าอีกฝ่ายคงถามสิ่งที่สงสัยอยู่ภายในใจเท่านั้นหลี่เฉิงเฉียนต้องสร้างปัญหาให้จ้าวเฉินแน่นอนพี่สะใภ้พวกเราจะทำเยี่ยงไรกันดี เฉิงชูโม่ที่ยืนอยู่ข้างๆหลี่รั่วซวงกระซิบถาม บัดนี้พวกเขาทั้งสามยืนอยู่ตำแหน่งด้านหลังสุดของแถวครั้นเห็นหลี่เฉิงเฉียนเดินออกไปสร้างปัญหาให้จ้าวเฉินทั้งสามก็แสดงสีหน้าไม่สู้ดีออกมา ภายนอกหลี่เฉิงเฉียนดูเป็นคนใจกว้างแต่แท้จริงแล้วภายในใจกลับแคบยิ่งกว่าอื่นใดวันนี้หากเขากล้าสร้างปัญหาให้จ้าวเฉิน อีกเดี๋ยวข้าจะทำให้เขาต้องเสียใจที่ทำเช่นนี้หลี่รั่วซวงเผยให้เห็นความเย็นเยียบขณะกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา พวกเจ้าสองคนหลี่รั่วซวงหันมาพูดกับเฉิงชูโม่และฉินหวายอี้ ผ่านไปครู่หนึ่งเฉิงชูโม่และฉินหวายอี้ก็พยักหน้าก่อนจะเดินออกจากท้องพระโรงไปจากทางด้านข้าง บัดนี้ทุกคนกำลังสนใจว่าจ้าวเฉินจะรับมือกับคำถามขององค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนเยี่ยงไร ไหนเลยจะมีเวลาสนใจว่ามีใครออกไปจากที่นี่ ทว่าจักรพรรดิกลับเห็นว่าทั้งสองคนนั้นเดินออกไปถึงกระนั้นก็มิได้กล่าวสิ่งใด ในเมื่อองค์รัชทายาทมีข้อสงสัยก็ว่ามาเถิดวันนี้จ้าวเฉินจะช่วยคลายความสงสัยให้เจ้า ลีซือหมินพยักพระพักตร์ด้วยท่าทีนิ่งสงบ ฮองเฮาจางซุนได้สดับฟังก็รู้สึกเป็นกังวล ถ้อยคำของจักรพรรดิมิเท่ากับว่าเป็นการสนับสนุน ให้พวกเขาสร้างความลำบากใจให้จ้าวเฉินต่อไปหรอกหรือ ขอพระทัยเสด็จพ่อ ลี่เฉิงเฉียนแสดงความดีใจก่อนจะหันกายถามจ้าวเฉินว่า จ้าวเฉินเรามีหนึ่งคำถามเจ้ายินดีที่จะคลายข้อสงสัยให้เราหรือไม่ จ้าวเฉินเองก็คิดมิถึงเช่นกันว่าคนที่หน้ามิอายเช่นนี้กลับคิดจะผลัดกันถามเช่นนี้ ส่วนเหล่าหลี่ที่น่ารังเกียจผู้นี้ก็ยังตอบตกลงแทนเขาอีก จ้าวเฉินชักจะเริ่มรู้สึกไม่สบอารมณ์ขึ้นมา วันนี้คนที่ข้าร่วมโต้วาทีด้วย มีแค่ใต้เท้าฝางและที่ปรึกษาจางซุนเพียงสองคน หากองค์รัชทายาทอยากถามสิ่งใด ย่อมมิใช่ปัญหา เอาเช่นนี้ก็แล้วกัน หากข้าสามารถช่วยคลายความสงสัย ข้าเองก็ใคร่จะขอถามคำถามองค์รัชทายาทสักหนึ่งคำถาม ท่านคิดเห็นอย่างไร จ้าวเฉินกล่าวเคล้ารอยยิ้ม ขณะเหลือบมองไปยังจักรพรรดิหลี่เฉิงเฉียนได้ยินว่าจ้าวเฉินอยากถามคำถามตนเอง ภายในใจก็อดลังเลมิได้ เมื่อครู่จ้าวเฉินตอบคำถามของฟางสวีหลิงได้อย่างมั่นอกมั่นใจ บัดนี้เขาชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าควรจะตอบตกลงหรือไม่ หากตอบตกลง เขามิอาจตอบคำถามของจ้าวเฉินได้ ถ้าเช่นนั้นเขาย่อมเสียหน้า แต่ถ้าหากไม่ตอบตกลงในเวลานี้ จะให้เขาออกไปจากที่นี่ได้เยี่ยงไร องค์รัชทายาททำผลงานในยามร่ำเรียนได้เป็นอย่างดีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งยังมีความอุตสาหะย่อมมิทำให้ผิดหวัง เว่ยเจิงที่มิได้เอ่ยสิ่งใดตั้งแต่ต้น จู่ๆก็พูดโพล่งขึ้นมา คำกล่าวนี้ทำให้หลี่เฉิงเฉียนหมดทางที่จะถอยกลับแล้ว หลี่เฉิงเฉียนลอบโกรธในใจ ทว่าเขาก็มิได้ปฏิเสธกลับไป ถ้าเช่นนั้นก็ทำตามที่เจ้าว่า หากคำตอบของเจ้าทำให้เราพึงพอใจ เจ้าก็ถามคำถามเราได้ อันที่จริงเว่ยเจิงมิได้คิดจะช่วยจ้าวเฉิน เพียงแต่คิดว่าจ้าวเฉินกล่าวเช่นนี้ หากองค์รัชทายาทมิตอบตกลงกลับไป จักรพรรดิจะคิดเช่นไร เหล่าขุนนางจะคิดเช่นไร แม้ว่าในใจของเว่ยเจิงจะเอนเอียงไปทางจ้าวเฉิน แต่ถึงอย่างไรองค์รัชทายาทก็คือองค์รัชทายาทเป็นจักรพรรดิของต้าถังในภายภาคหน้า ท่าทางที่แอบลังเลของเขาเมื่อครู่ทำให้ภายในใจของใครหลายคนแอบรู้สึกผิดหวังเชียวล่ะ หากปฏิเสธกลับไป ตำแหน่งองค์รัชทายาทของหลี่เฉิงเฉียนเห็นที่คงได้ ตกลง เช่นนั้นองค์รัชทายาทโปรดถามมาเถิด จ้าวเฉินแย้มยิ้ม ราวกับว่ามิได้กังวลถึงคำถามของหลี่เฉิงเฉียน รอยยิ้มที่มั่นใจบนใบหน้านี้ทำให้หลี่เฉิงเฉียนเริ่มไม่มั่นใจ เพียงแต่ในเวลานี้ต่อให้หลี่เฉิงเฉียนโกรธมากกว่านี้ บนใบหน้าก็ยังประดับด้วยรอยยิ้มอยู่ดี จ้าวเฉิน ที่เจ้าพูดเมื่อครู่ว่าหกแคว้นล่มสลายลง สาเหตุเป็นเพราะติดสินบนแคว้นฉิน แต่จากที่เราทราบ มีอยู่แคว้นหนึ่งที่ไม่เคยทำเยี่ยงนั้นมาก่อน เจ้ารู้หรือไม่ว่าคือแคว้นใดหลี่เฉิงเฉียนมองจ้าวเฉินด้วยรอยยิ้ม ฉีเจียง ผู้สืบสกุลไทกง แคว้นฉีมิเคยติดสินบนแคว้นฉินมาก่อน องค์รัชทายาทถามถึงบุคคลผู้นี้หรือ จ้าวเฉินกล่าว เห็นที่เกรงว่าจะมิใช่ดังที่จ้าวเฉินกล่าวมาทั้งหมด หกแคว้นล่มสลาย ต้นเหตุคือการติดสินบนแคว้นฉิน ทว่าแคว้นฉีมิเคยติดสินบนแคว้นฉินมาก่อน เหตุใดกลับถูกโจมตีจนล่มสลายไปด้วย แคว้นฉีล่มสลายมิใช่เพราะเกิดจากการติดสินบนแคว้นฉินเช่นนี้ สาเหตุที่เจ้ากล่าวเมื่อครู่ถึงการล่มสลายของหกแคว้นย่อมมิถูกต้อง เรื่องนี้เจ้ามีคำอธิบายหรือไม่หลี่เฉิงเฉียนกล่าวอย่างเนิบช้า บนใบหน้าแอบประกายความภาคภูมิใจ อธิบายเพิ่มเติม แหวกโค่นดงหนาม หมายถึง ขจัดปัญหานานาประการที่อยู่ข้างหน้า และกล้าที่จะก้าวเดินต่อไป จบบทที่ 190